จากเดอะหมุนที่พากันล้อในวันนั้น วันนี้เขากลายมาเป็นเดอะแบกแล้วนะ ชายที่มีนามว่าแอนโทนี แอนโทนี ชายชาวบราซิเลียนที่หลงใหลในกีฬาฟุตบอลตั้งแต่ยังแบเบาะ เขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพัน เริ่มเดิมทีแอนโทนีนั้นเกิดที่เมืองเซาเปาโล เมืองใหญ่ในประเทศบราซิล โดยเส้นทางฟุตบอลของเขานั้นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่อย่างใด แต่เขาเติบโตจากการเล่นฟุตบอลข้างถนน เหมือนกับชาวบราซิลทั่วๆไปนั่นเอง หลังจากที่จับพลัดจับผลู แอนโทนีในวัย สิบ ขวบ ก็ได้มีโอกาสที่จะเข้าร่วมอะคาเดมี่ของเซาเปาโลทีมในบ้านเกิดของเขาเอง จากนั้นเป็นเวลากว่า แปด ปีเศษ แอนโทนีก็พยายามที่จะฝึกฝนทักษะของตนเองเรื่อยมา จนพบว่าตนเองนั้นเป็นปีกขวาสายลีลากระชากลากเลื้อยผิวไหวดั่งสายน้ำ จนโอกาสครั้งสำคัญก็มาถึง แอนโทนีก็ได้มีโอกาสเลื่อนชั้นเลื่อนขั้นขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของทีมเซาเปาโล พร้อมกับจรดปากกาเซ็นเป็นนักเตะอาชีพครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด พร้อมด้วยสัญญายาวถึง ห้า ปีด้วยกัน หลังจากนั้นซีซั่นที่สร้างชื่อให้กับแอนโทนีนั้นก็คือซีซั่น สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า โดยเจ้าตัวนั้นสอยตาข่ายให้กับทีมไปถึง สี่ เม็ด พร้อมทั้งแอสซิสต์สวยๆไปอีก หก เม็ดเต็มๆ รวมทุกรายการ ถือว่าเป็นผลงานที่ไม่เลวเลยทีเดียว จนทีมชาติบราซิลอดทนไม่ไหว ทีมชาติบราซิล ยู ยี่สิบสาม ต้องเรียกแอนโทนีมาติดทีมโดยทันที และแอนโทนีนั้นก็ไม่ทำให้ผิดหวังแต่อย่างใด โดยเจ้าตัวซัดประตูไปถึง ห้า เม็ดจาก สิบสอง นัดที่เขาได้ลงเล่นทั้งตัวจริงและตัวสำรอง จนสุดท้ายแอนโทนีนั้นก็ต้องขยับขยายขึ้นชุดใหญ่ของทีมบราซิลโดยทันที ไม่ต้องรีรอใดๆทั้งสิ้นเลย สุดท้ายผลงานที่โดดเด่นทำให้ถูกตาต้องใจจากทีมในลีกของเนเธอร์แลนด์ นั่นก็คือทีมอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม ซึ่งในขณะนั้นมีกุนซือที่คุมบางเหียนนั่นก็คือเอริกเทนฮาก ซึ่งแฟนๆแมนยูนั้นก็คุ้นหูกันเป็นอย่างดีกับกุนซือคนนี้นะครับ ท้ายที่สุดนะครับ อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมก็ต้องควักเงินก้อนโตถึง ยี่สิบห้า ล้านยูโร เพื่อที่จะคว้าตัวแอนโทนีมาร่วมทีมให้จนได้นะครับ ซึ่งค่าตัวของแอนโทนี ยี่สิบห้า ล้านนั้น ถือว่าเป็นสถิติค่าตัวที่สูงที่สุดของลีกดัตช์เลยทีเดียวนะครับในเวลานั้น หลังจากที่แอนโทนีก้าวเข้ามาสู่ลีกดัตช์ก็สะเทือนโดยทันที โดยแอนโทนีนั้นสามารถที่จะทำประตูไปได้ถึง สิบ ประตูและ สิบ แอสซิสต์จากการคุมบังเหียนของเฮียเอริกเทนฮาก ซึ่งตลอดเวลาที่เขาค้าแข้งให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั้น เขาก็มีผลงานดีมาโดยตลอด และก็สามารถที่จะฝากผีฝากไข้ได้เลยทีเดียวครับ และแล้วต่อมาในปี สองพันยี่สิบสอง แอนโทนีก็ได้มีข่าวหนาหู มีข่าวเชื่อมโยงกับทีมดังในพรีเมียร์ลีก นั่นก็คือปีศาจแดงแมนยู ซึ่งนักข่าวต่างประเทศหลายๆท่านหลายๆคน ก็ได้มีการตีแผ่ข่าวว่าแมนยูที่ในขณะนั้นมีการคุมบังเหียนโดยเอริกเทนฮาก กุนซือผู้ปลุกปั้นแอนโทนีขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในขณะนั้น จนแอนโทนีได้มีการออกลูกงอแงกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม โดยการไม่ยอมมาซ้อมเพื่อแสดงออกอย่างชัดเจนว่าเขาอยากย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และแล้วสุดท้ายดีลนี้ก็เสร็จสิ้นลง แอนโทนีก็ได้ย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างสมใจหมาย ด้วยค่าตัวที่สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรเลยทีเดียว ซึ่งแฟนๆต่างก็ตื่นตาตื่นใจกับค่าตัวขนาดนี้ต้องพลิกฟอร์มของผีแดงให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนในขณะนั้นครับ และแล้วโชคชะตาก็เล่นตลกกับแอนโทนี เมื่อแอนโทนีได้มีการย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว ทุกอย่างก็กลับตาลปัตรกันไปหมด จากที่เขาอยู่อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั้นเป็นเดอะแบกของทีมเลยก็ว่าได้ แต่พอมาค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น กลับโดนแฟนบอลล้อเป็นอย่างหนัก เพราะเขาเล่นไม่ได้สมกับค่าตัวที่แมนยูคว้ามาจากอาแจ็กซ์เลย อีกทั้งแอนโทนีนั้นก็ไม่สามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับแผนการเล่นเพื่อนร่วมทีมและสังคมใหม่ๆในเมืองแมนเชสเตอร์ครับ จนสุดท้ายนะครับก็โดนแฟนบอลล้อแฟนบอลด่าแฟนบอลว่าพร้อมทั้งมีมีมมากมายสำหรับแอนโทนีซึ่งมีมที่เป็นไวรัลในโซเชียลที่เขาโชว์สเต็ปหมุนบอลสองรอบในวันนั้น ซึ่งเป็นสเต็ปที่ติดตาต้องใจของแฟนบอลหลายต่อหลายคนทำให้สุดท้ายเขาได้ฉายาที่เลื่องลือกันเป็นอย่างมาก นั่นก็คือฉายาที่ว่าเดอะหมุนแห่งโอลด์แทฟฟอร์ดครับ โดยสถิติตลอดการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอด สอง ฤดูกาลนะครับ โดยแอนโทนีนั้นลงช่วยทีมไปที่ เก้าสิบหก นัด ทำไปเพียง สิบสอง ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์รวมทุกรายการเลยนะครับ จากผลงานที่ย่ำแย่และฟอร์มร่างทองที่หดหายไปอย่างสิ้นเชิง รวมถึงความมั่นใจที่เล่นให้กับแมนยูนั้นไม่หลงเหลืออยู่เลย ซึ่งเขาโครงเดิมที่เคยเป็นร่างทองร่างก๊อตในสมัยที่ค้าแข่งให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั้นไม่มีท่าทีว่าจะกลับมาในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับ จนสุดท้ายนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องหาทางออกให้กับแอนโทนีซึ่งถ้าหากฝืนให้เขานั่งเป็นตัวสำรองหรือว่าฝืนให้เขาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนั้น ยิ่งจะทำให้ไม่สามารถปลุกฟอร์มร่างทองทำให้ฟอร์มการเล่นของเขาดิ่งลงมากกว่านี้ ปีศาจแดงจึงได้มีการตัดสินใจปล่อยยืมแอนโทนีให้กับเรอัลเบติสทีมจากลีกลาลิกาสเปนเพื่อที่จะเรียกความมั่นใจกำลังใจและก็ร่างทองร่างก๊อตเหมือนสมัยที่เขาค้าให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมกลับมาเพื่อที่จะช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้านะครับ สุดท้ายนะครับผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องจำใจปล่อยแอนโทนีให้กับเรอัลเบติสยืมตัวจนจบฤดูกาลพร้อมทั้งไม่มีออปชั่นซื้อขาดนะครับ ก็แสดงว่าหลังจากที่จบฤดูกาลการยืมตัวกับเรอัลเบติส แอนโทนีก็ต้องกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อน แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาตัดสินใจอีกทีว่าอนาคตของเขาจะทำอย่างไรต่อ แต่ว่าณตอนนี้การลงเล่นให้กับเรอัลเบติสของแอนโทนีก็ถือว่าเป็นที่ฮือฮาพอสมควรเพราะว่าเขาลงเล่นเพียง แปด นัดนะครับในขณะที่ผมอัดคลิป เขาสามารถที่จะทำประตูไปได้ถึง สาม ประตูอีกทั้ง สาม แอสซิสต์เลยทีเดียว รวมถึงแอนโทนียังสร้างประวัติศาสตร์ที่สำคัญให้กับเรอัลเบติสด้วยโดยพาเรอัลเบติสนั้นเอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ที่สกอร์ สองต่อหนึ่ง ซึ่งในวันนั้นแอนโทนีก็มีสถิติที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ซึ่งท่านผู้ชมคิดว่าการที่แอนโทนีได้ไปยืมตัวกับเรอัลเบติสและฟอร์มแจ่มแบบนี้ท่านผู้ชมคิดว่าควรที่จะดึงแอนโทนีกลับมาช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ หรือว่าไม่ควรเอากลับมาแล้วควรขายทิ้งเมื่อจบฤดูกาล และท่านผู้ชมคิดว่าฟอร์มร่างทองของแอนโทนีนั้นจะสามารถกลับมาได้หรือไม่ และท่านผู้ชมคิดว่าวลีเด็ดที่ว่าออกจากแมนยูได้ดีทุกคนนั้นจะเป็นจริงหรือไม่ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ